สวัสดีครับ กระผม บุคคลในสายธรรม ประจำในสายบุญ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาในเรื่อง ทำไมไม่เหมือนกัน ชีวิตคนเราก็แตกต่างกันไปนะครับ บางคนเกิดมาในฐานะที่มั่งมีสีสุข หน้าตาหล่อเหลา ถ้าเป็นหญิงก็สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือกลุ่มหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่สอง ถามว่ากลุ่มนี้เกิดมาในระดับปานกลาง หากินพอรอดตัวไปในแต่ละเดือนในแต่ละปี คือพูดง่ายๆว่าสิ่งรายเดือน หาตั้งแต่เช้ายันค่ำหาตั้งแต่เช้ายันค่ำนั่นแหละครับ แล้วก็มาอีกกลุ่มหนึ่ง หันมามองอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้หากินไปวันๆ ในแต่ละวันในแต่ละครั้ง หาแล้วก็หมดในตอนนั้นเลย ก็คือพูดง่ายๆว่า หาเช้าหมดค่ำ อันนี้ก็คือในกลุ่มที่ว่าเดินเก็บขวดขายเดินอะไรประมาณนี้ครับ เหนื่อยเนาะ เพราะเกิดมาเป็นคนนี้แหละแสนจะลำบากจริงๆนะครับ คำว่าลำบากเนี่ยเกิดกับทุกคนมีกับทุกระดับ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีการละเว้นเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใหญ่จะโตมโหฬารมาจากไหน หรือขนาดไหน ก็ล้วนมีความทุกข์ความลำบากกันแทบทุกคนเลยนะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะลำบากน้อยหรือมากแค่นั้นเองนะครับ ก็อยู่ที่กับผลบุญที่เราสร้างมานะครับ กลุ่มที่ว่าฐานะดีมั่งมีสีสุข การงานมั่นคง การงานมั่นคงก็คือถือว่าผลบุญกุศลที่เขาทำมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ถือว่าเขาทำมาดีเลยนะครับ บุญทำไม่เคยขาด งานบริจาคเขาเคยไม่เคยขัดข้องเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าทำบุญอยู่สม่ำเสมอนะครับ ถึงได้ร่ำรวย แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ เขาถึงได้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข เกิดมาหน้าตาดี หน้าตาหล่อเหลา สวยสดงดงามนะครับ แต่ก็มาอีกกลุ่มหนึ่งในระดับปานกลาง บุคคลกลุ่มนี้ในเรื่องการทำบุญนั้นไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ดีตามที่ควร ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง พอถึงเวลาจะทำบุญ ก็ไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่ในการทำบุญ คือพูดง่ายๆนะครับว่าจำใจทำบุญทุกครั้ง แต่เวลามีการทำบุญต้องเอ่ยปากขอทุกอย่างเลยนะครับที่เขาทำบุญ ยิ่งคุณเอ่ยปากขอยิ่งมีกรรมติดตัวมานะครับ พลังบุญสะสมมาน้อยถึงเกิดมาอยู่ในระดับปานกลางนะครับ แล้วก็หันมามองอีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มที่ หาเช้าและหมดค่ำกลุ่มนี้นะครับ ถามว่าเขาทำบุญ น้อยมาก น้อยซะเลยนะครับผมถึงได้เกิดมาในระดับแบบนี้ แรงบุญแรงศรัทธาของเขา นั้นแทบไม่มีเลยนะครับ ก็มีเป็นส่วนน้อย ส่วนที่ดีเกิดมาก็คือ เกิดเป็นคนได้ ถึงได้มาสู้กรรมก็อยู่กันณตรงจุดนี้ อันนี้แหละคือมีบุญอยู่หน่อยเดียว แต่มีแต่กรรมเพราะว่า หาตั้งแต่เช้าจนค่ำหาในความลำบากหามาก็หมดในวันนั้นเลย หมดทุกครั้งไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินอะไรสักทีนะครับ ถามว่าบุคคลกลุ่มนี้ ถามว่าเขาได้ทำบุญกันบ้างไหมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกลุ่มนี้น้อยมากคำว่าทำบุญ แทบจะไม่รู้จักเลยนะครับ ใส่บาตร อุทิศส่วนบุญกุศลนี่ น้อยมากนะครับบุคคลกลุ่มนี้ ครับ ในฐานะ ที่เกิดมาร่ำรวยมั่งมีสีสุข อันนี้ถือว่าพลังบุญเขาดีตั้งแต่ชาติปางก่อน คนระดับปานกลางก็ถือว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็เป็นส่วนน้อยที่จะ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่พอมาอีกกลุ่มหนึ่ง แบบจนสุดๆอันนี้จนสุดๆของคนบุคคลกลุ่มนี้แสนจะลำบาก จริงๆเลยนะครับหาเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดครับในแต่ละวัน ดังนั้นพลังบุญเหล่านี้ไม่เหมือนกันนะครับดังที่ผมบอกไปในหัวต้นหัวเรื่องว่าทำไมไม่เหมือนกัน เพราะว่าบุญกุศลของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันครับสร้างมา ในอดีตชาติปางก่อน ไม่เหมือนกัน บางคนทำแบบไม่มีใจคำนวณนึกถึงอยากจะได้อะไรตอบแทนอันนั้นเป็นผลบุญที่บริสุทธิ์มาก จึงได้เกิดมาสนองในชาตินี้ แต่ บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ รวย รวยแล้ว กลับมาตกอับ บุคคลกลุ่มนี้น่ากลัวนะครับเพราะว่าบุญกุศลของเขาสร้างมาแค่หน่อยเดียว สร้างมาแค่หน่อยเดียวก็หมดแล้วเพราะว่าเสวยผลบุญณตรงจุดนั้นหมดก็มารับใช้ผลกรรม เพราะว่าอดีตชาติปางก่อนทำมาทำบุญมาแค่นี้ถึงได้ใช้แค่นี้ แต่บางคนก็ทำบุญมาตลอด น้อย ที่จะขัดสนในเรื่องแบบนี้นะครับ นอกจากจะมีแต่เรื่องเวรกรรมที่มาขัดขวางในตอน นี้ก็คือจากบุญของคุณอดีตชาติปางก่อนไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ สามประเภทสามกลุ่มที่กระผมได้ยกกันมาเนี้ยก็คือ ทำไมไม่เหมือนกันก็คือแรงบุญแรงศรัทธา แรงการทำบุญของเราไม่เหมือนกันครับต่างคนต่างจิตต่างคนต่างทำนะครับบางคนทำบุญเก็บสะสมบุญ ก็มีพลังบุญเยอะเกิดมาชาตินี้ถึงได้รอได้ร่ำได้รวย เป็นสาวก็สวยสดงดงามนะครับ คนระดับปานกลางทำมั่งไม่ทำมั่ง พออยู่พอกิน สิงรายเดือนก็เรียกว่าสิงรายเดือนครับอยู่รอดตลอดปีไปปีๆแค่นั้นเอง จะมีพลังเก็บเงินเก็บนั้นนี่น้อยมากเพราะบุญกุศลเพราะบุญกุศลของของคุณ อดีตชาติปางก่อนพูดง่ายๆว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง ใส่บาตรก็บ่นเข้าวัดก็บ่น อะไรก็บ่นไปหมดแต่เวลามีการทำบุญ ก็ขออธิษฐานจิตขอบุญขอกุศลขอเงินขอทองขอลาภขอโชค อันนั้นแหละเป็นกรรมของคุณที่ติดตัวมานะครับ ดังนั้นทุกอย่างทุกเกตทุกกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะครับ ครับผมจึงขอฝากและให้มีสติ ในการ ฟังและให้มีสติในการเรียนรู้สิ่งที่กับผมได้พูดออกไปนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ศึกษามากับ หลวงปู่ที่ท่านเป็นอาจารย์ศึกษากับท่านมาตลอดท่านก็สอนมาตลอด ในเรื่อง ผลบุญผลกรรม สิ่งเหล่านี้มีจริงนะครับ สิ่งเหล่านี้มีแน่นอนครับจงทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันเถอะ พยายามหันหน้า เข้าวัดฟังธรรมหรือเป็นคน อบอ้อมอารีนะครับ ทุกวินาทีของเรา จึงมีไว้เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ สร้างแต่คุณงามความดีเพราะบุญบารมีคือเบื้องหลังของ ความสุขความเจริญและความสำเร็จ ทั้งหลายทั้งปวงของชีวิตเรานะครับ บุญนั้นน่ะเราทำไม่ยากหรอกเพียงแค่เราคิดพูดทำแล้วก็ ตัวเราเอง รู้ ผู้อื่นเดือดร้อนอย่างนั้นผู้อื่นเดือดร้อนอย่างนี้แล้วไปช่วยเขา ช่วย เหลือสังคมช่วยในทุกอย่าง อันนั้นแหละคือก็เป็นบุญของเรานะครับเป็นบุญของเราที่ ดีมากและที่สวยสดงดงามเพราะว่ากำลังบุญด้วยใจศรัทธาของเรานะครับ คิดพูดทำให้ดีไม่เดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับแล้วไม่สร้างบาปให้กับผู้อื่นคือเรารู้แล้ว สิ่งเหล่านี้ทำบุญเหล่านี้เพราะว่าคำเหล่านี้ก็คือเป็นคำสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเคยกล่าวสอนไว้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยนะครับ ดังนั้น เราหันมาทำบุญกันเถอะครับ หนึ่ง ไม่ต้องไปทำชั่วทั้งปวงเลยนะครับ ให้หยุดการทำชั่วนะครับ สอง เริ่มทำคุณงามความดีนะครับ ทำจิตใจของเราเนี่ยให้ดีให้สะอาดผ่องใสให้เบิกบานอยู่ตลอดไม่ผูกอาฆาตกับใครนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลด้วยพลังบุญของเรา ถึงจะมีความสุขความเจริญ ผลบุญเท่านั้นที่จะสร้างให้เราอยู่รอดปลอดภัย ฟาดเคราะห์ฟาดกรรมก็เพราะ ผลบุญของเราที่จะไปปกปิด ปกปิดในเรื่องกรรม กรรมของเราที่ติดตามตัวมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อกับคำทำนายทายทัก การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากับการทักท้วงใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ทักท้วงมา ก็ให้ฟัง ฟังแล้วก็ให้ผ่านไปนะครับ สร้างบุญ สร้างกุศล สิ่งที่ผมบอกเนี้ยจะเป็นการดีที่สุดนะครับ ให้เลิกเชื่อถือในเลิกเชื่อฟังในด้านนั้นได้เลยครับผม หันมาฟังตรงเนี้ยที่ผมมีเรื่องที่จะมาเตือนสติให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คือ ให้มีสติในการรับรู้รับฟังในเรื่องนี้ แล้วก็ไปนึกคิดแล้วก็ไปต่อยอดเอานะครับ ซึ่งคำเหล่านี้หลวงปู่สอนมา หลวงปู่สอนก็ได้จากคำสอนจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นตำรา เขาฝากสอนมากันตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนเลยนะครับ ดังนั้นกระผมบุคคลในสายธรรมประจำในสายบุญ อาจารย์มังกร วันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวันต่อไปผมก็จะมาพูดในเรื่องบาปบุญคุณโทษในเรื่องต่อไปและในวันอื่นๆนะครับ แล้วก็มีบุคคลหลายคนเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ถามกันมาว่า อาจารย์ ทุกวันนี้เหนือโลกบนในโลกใบนี้คำว่าผีสางนางไม้เนี่ยมีไหม อืม อันนี้ฟังเลยนะครับลูกศิษย์เดี๋ยวในวันข้างหน้าผมจะมาตอบคำถามเหล่านี้ เพราะมีหลายสายมากที่โทรเข้ามาถาม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาไขปริศนาให้นะครับ ส่วนวันนี้เวลาจบลงเพียงเท่านี้ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ